สวัสดีครับ OLA Channel ครับ วันนี้มาอัปเดตการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ เริ่มกันที่บริเวณสถานีศรีบูรพานะครับ สถานีศรีบูรพาก็อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับแยกนิด้านะครับ บริเวณนี้ก็คือ จุดที่จะเป็น บริเวณขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงสถานีศรีบูรพาครับผม ตามแนวถนนรามคำแหงนะครับ หรือว่าสุขาภิบาล3นะครับ ปัจจุบันนี้เรียกว่าถนนรามคำแหงแล้วนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นจุดขึ้นลง สถานี ศรีบูรพาครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน นานาชาตินะฮะ รามคำแหงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มองไม่ชัดครับ รามคำแหง117รามคำแหง119ครับผม แล้วก็ผ่านมาถึง หน้าบิ๊กซีครับ บริเวณ ทางออกบิ๊กซีก็จะเป็นจุดขึ้นลงสถานีอีกจุดหนึ่งนะครับนี่บริเวณนี้ครับทั้งซ้ายและขวาเลยครับ สายงานตอนนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งรามคำแหงขาเข้านะครับ เดินทางกันต่อครับ ไปชมบริเวณสถานี คลองบ้านม้านะครับ จากข้อมูลที่ได้อัปเดตมานะครับ ก็คือระยะทางในการเจาะอุโมงค์นะครับ เจาะจากรามคำแหงขาเข้านะครับ ด้านนู้นนะครับ ด้านฝั่งด้านขวานะครับ ผมว่าน่าจะเจาะได้สักราวๆเกือบ200 เมตรแล้วล่ะครับ เพราะว่าเริ่มเจาะกันตอน 9 มกราคม 2562 นะครับ ช่วงประมาณสิ้นเดือนหรือไม่ก็ต้นเดือนกุมภาเนี่ยเขา มีการเปิดเผยว่าเขาเจาะได้ประมาณ 90 กว่าเมตรนะครับ ผ่านมาจนถึง เดือน มีนาคมก็น่าจะเจาะได้เพิ่มอีกสัก 100 เมตรนะครับ ก็รวมๆก็น่าจะเกือบ200 แล้วนะครับ200 เมตรบวกลบแล้วกันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เก็บ ชิ้นส่วน ทรงกลมนะฮะที่ประกอบเป็นอุโมงค์นะครับ ข้ามคลองบ้านม้ากันนะครับ น่าจะเจาะเลยคลองนี้ไปแล้วล่ะครับผม เนี่ยนะครับบริเวณที่ ปากปล่อง ที่หย่อนเครื่องหัวเจาะลงไปนะครับบริเวณเครนสีเหลืองนี่นะครับ ส่วน ด้านขวามือด้านนู้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่จุดจอดรถนะฮะจอดและจรนะครับ แล้วก็โซนนี้นี่เองก็จะเป็นจุดขึ้นลงสถานี รถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีคลองบ้านม้านะครับบริเวณหน้าพาซิโอนะครับหน้าโตโยต้านะครับ เป็นสถานีใต้ดินสถานีสุดท้ายของสายสีส้มนะครับผม มองหันหลังมองกลับไปก็จะเป็นคาน เหล็กนะฮะขนาดใหญ่นะครับ ในตัวจุดที่เจาะอุโมงค์นะครับผม พื้นถนน ที่ใช้สัญจรตอนนี้เป็นแผ่นเหล็กนะฮะ เข้าใจว่าข้างล่างจะมีการอะไร มีงานก่อสร้างอยู่ข้างล่างนะครับการขุดดินแล้วก็ทำโครงสร้างคอนกรีตข้างล่างนะครับ ผ่านมาถึง Ramkhamhaeng 129/1 ครับผม เป็นจุดที่ รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มเริ่มยกตัวขึ้นนะครับบริเวณ แถวแถว Ramkhamhaeng 129 นะครับ 129/1 ครับผม หน้าโรงเรียน โสมาภานุสรณ์นะครับ ด้านหน้าจะเห็น จุดที่เป็นทางขึ้นของ ทางวิ่งของรถไฟฟ้านะครับสายสีส้มนะครับเริ่ม ชันขึ้นแล้วครับบริเวณนี้ครับ สถานีแบบยกระดับสถานีแรกก็คือสถานี สัมมากรนะครับ จะอยู่เลย โรงพยาบาล อะไรการุญยเวชหรือเปล่าฮะบริเวณนี้ครับ แล้วก็อยู่เลย Golden Place ไปนิดนึงอะครับ ตัวสถานีนะฮะเห็นคานเริ่มยื่นออกมาแล้วครับ นี่คือหน้า Golden Place นะครับ ตัวสถานีน่าจะอยู่บริเวณนี้ครับ เลยออกมานิดนึงแล้วก็อยู่ในเชิงสะพานข้ามคลองเนี่ยครับ น่าจะเป็นตัวสถานีนะครับ บริเวณรามคำแหง 137 ครับ อีกไม่นานคาดว่าจะเริ่มติดตั้งทางวิ่งได้นะครับโซนนี้ครับ รามคำแหง 143 ครับผม โซนนี้ รามคำแหง 143 145 นะครับก็ ยังไม่ได้ขึ้นเสานะครับ ยังไม่มีเสาขึ้นนะครับ ช่องซ้ายผ่านตลอดนะครับ ครั้งก่อนผมหยุดรอนะครับโดนข้างหลังบีบแต่ไล่เลยฮะ ตั้งแต่แถวแถวรามคำแหง 143 145 มาจนถึงถนนกาญจนาภิเษกนะครับมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ก็ยังไม่มีเสาขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ